ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร Think เอ็กซ์ แอล All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น พิเศษเอาใจแฟนผี จองที่พักโรงแรม Eastern Grand Palace พัทยา รับฟรี หมอนรองคอลิขสิทธิ์แท้จากแบรนด์ Mlily ผู้สนับสนุนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ สนใจติดต่อที่ ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูกันได้เป็นละแอดแล้วนะครับ อยากคุยส่วนตัวเรื่องปีศาจแดงหรือว่าชอบความสนุกกับเกมฟุตบอล ก็แอดมาได้ที่ ไลน์ แอสไซ แนทดูบอลได้เลยนะครับ ครั้งหนึ่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยพูดประโยคนึงหลังจากคว้าทริปเปิลแชมป์นะครับว่าฟุตบอล bloody hell แปลเป็นไทยคือเหลือเชื่อจริงๆ นี่แหละโลกแห่งฟุตบอล อะไรที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้มักจะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ แล้วใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าสถิติทนทานกับเกมในบ้านของอริที่รัก จะไปสิ้นสุดลงเพราะเบอร์ลี่ทีมที่เล่นฟุตบอลสไตล์อังกฤษโบราณที่สุดทีมหนึ่งในประเทศ และคนยิงประตูชัยไม่ใช่ใครอื่นที่โด่งดังครับ แต่เป็นแอชลีย์บาร์นส์ครับ ความมั่นใจเป็นผลสำคัญมากกับเกมฟุตบอลนะครับ และสิ่งหนึ่งที่โอเล่กุนนาร์โซชาเฝ้าค่อยๆก่อร่างสร้างมันขึ้นมากับมือตลอด สอง ปีเศษ นั่นคือเรื่องความแข็งแกร่งในห้องแต่งตัวและความเชื่อมั่นครับ โซชาบอกหลังจบเกมกับฟูลแลมในช่วงกลางสัปดาห์นะครับว่ามื้อเย็นหลังจบเกมนั้น ทุกคนมีความสุขกันมากครับ นั่นหมายถึงสภาพจิตใจของนักเตะในทีมกำลังคึกคักและพร้อมเดินหน้าเข้าสู่ทุกศึกสงคราม ที่กำลังจะเข้ามาหาพวกเขาครับแน่นอนว่าขุนศึกสำคัญที่กำลังเป็นทหารเอกของโซชานั่นคือปอล ป็อกบาครับ ซึ่งบรรดาสื่ออังกฤษกำลังเขียนชื่นชมฟอร์มของเขา แม้ว่าเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟจะตั้งข้อสังเกตว่า นี่คือการพยายามกลับมาเรียกฟอร์มก่อนย้ายทีมหรือเปล่า แต่ก็ยังมีแฟนยูไนเต็ดบางส่วนที่มีความเชื่อว่าป็อกบาจะต่อสัญญากับทีม และเจ้าตัวอาจจะเปลี่ยนใจถ้าบรรยากาศในห้องแต่งตัวมันดีเกินกว่าที่จะจากไปจริงๆนะฮะ เรื่องนี้ก็มีข่าวลือมาจาก Mirror สื่อ tier สุดท้ายครับ ไม่ต้องเชื่อนะครับ เพราะความน่าเชื่อถือต่ำ แต่ก็ฟังเอาไว้พอมีความหวังครับ เมื่อสื่อหน้าต่างของอังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่าโอเลกุนนาร์โซชาจะสามารถโน้มน้าวใจให้ป็อกบาต่อสัญญากับทีมออกไปได้สำเร็จนะครับ โดยใช้คำในข่าวว่าโซชามั่นใจมากว่าจะทำให้ป็อกบาเปลี่ยนใจได้ เพราะถ้าใครจำกันได้ครับ ครั้งหนึ่งโซชาเคยบอกว่าเขาจะสร้างทีมที่มีคุณภาพรอบๆป็อกบา โดยที่มีป็อกบาเป็นหนึ่งในขุนพลสำคัญ และสิ่งที่ป็อกบาต้องการก็คือทีมทีมนั้นต้องแข็งแกร่งพอจะลุ้นแชมป์และลุ้นคว้าความสำเร็จครับ ซึ่งแม้ว่ายูไนเต็ดจะยังไม่ได้ถ้วยแชมป์นะครับ แต่ว่าทีมชุดนี้ที่โซชาสร้างก็มีทิศทางที่ดีมากๆที่จะก้าวไปถึงเป้าหมายที่พวกเราวางไว้ครับ ในบทความของดักเกอร์ยังอ้างถึงคำพูดของเวนรูนี่ที่บอกว่ายูไนเต็ดมีลุ้นที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้จริงๆครับ โดยรูนี่มั่นใจตั้งแต่เมื่อ สอง เดือนก่อนว่ายูไนเต็ดจะทำได้สำเร็จครับ โดยป็อกบาจะมีส่วนสำคัญมากกับการพายูไนเต็ดสัมผัสถ้วยลีกสูงสุดที่ไม่เคยได้มา แปด ปี หลังจากสิ้นสุดยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับ แถมรูนี่ยังบอกด้วยนะครับว่ายูไนเต็ดในยุคโซชาสัญญานักเตะที่มี winning mentality หรือว่ามีจิตวิญญาณแห่งความเป็นผู้ชนะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส และเอดินสัน คาวานี่ ซึ่งช่วยขับฟอร์มให้กับป็อกบาที่มักจะเปล่งฟอร์มของตัวเองไปตามผู้เล่นที่อยู่ข้างๆ เพื่อนๆรอบข้างมั่นใจครับป็อกบาก็จะมั่นใจไปด้วยเช่นกันครับ พอพูดถึงคาวานี่พอดีผมไปเจอเรื่องนี้ครับแล้วก็น่าสนใจมากๆครับเลยอยากเก็บมาฝากกันซะหน่อยเพราะผมคิดว่าหลายท่านก็น่าจะอยากรู้กันว่าทำไมอยู่ดีๆท่านนายพรานเอเดนสันคาวานี่ถึงทำท่าดีใจเป็นการยิงธนูกันแน่ครับเรื่องนี้ครับท่านนายพรานเพิ่งจะมาเล่าให้เราฟังเป็นครั้งแรกครับเขาบอกว่าที่อุรุกวัยเนี่ยจะมีชนเผ่าพื้นเมืองที่เรียกว่าชนเผ่าชารูวาสครับซึ่งตอนที่ลูกสาวของคาวานี่เกิดเนี่ยครอบครัวของเขาก็ตั้งชื่อเธอว่าอินเดียเพื่อเป็นการรำลึกถึงชนเผ่าพื้นเมืองแถบประเทศอุรุกวัยบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินาชนเผ่านี้นะครับโดยที่ชนเผ่าชารูวาสครับมีเอกลักษณ์ตั้งแต่อดีตกาลคือการล่าสัตว์แล้วก็อาวุธของพวกเขาเหล่านั้นก็คือคันธนูและก็ลูกธนูนั่นเองนะครับ ส่วนทีมชาติอุรุกวัยของคาวานี่ก็มีฉายาว่า Los Charruas ครับซึ่งก็หมายความถึงชนเผ่าชารูวาสที่มีความแข็งแกร่งด้านจิตใจไม่ยอมแพ้และตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้เสมอครับฉะนั้นเมื่อคาวานี่ทำท่ายิงธนูทุกครั้งเมื่อดีใจมันก็หมายถึงการรำลึกถึงความหมายของบรรพบุรุษของเขาที่ต่อสู้กันมาจนได้มีถิ่นที่อยู่ในปัจจุบันครับแล้วก็ยังหมายถึงการมอบทุกประตูให้กับอินเดียลูกสาวของเขาด้วยที่ชื่อของเธอเนี่ยมีความหมายพ้องไปยังชนเผ่าชารูอาสซึ่งตัวคาวานี่เองก็ศรัทธาเป็นอย่างมากครับ เรื่องนี้คอมเมนต์จากแฟนบอลต่างประเทศก็พูดได้ดีนะครับพวกเขาบอกว่า เอฟ เอ อังกฤษเนี่ยควรจะมาใส่ใจและทำความเข้าใจเรื่องแบบนี้บ้างครับเพราะจากที่แบนคาวานี่ไปสามเกมที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะไปเหยียดใครเลยเนี่ยมันหมายถึงคุณไม่ได้ใส่ใจกับวัฒนธรรมของคนต่างถิ่นต่างชาติหรือว่าต่างทวีปเลยนะครับและจากการลงโทษคาวานี่เนี่ยก็แทบไม่ได้มีฝ่ายไหนเลยที่ไปเห็นด้วยกับ เอฟ เอ อังกฤษครับ เอฟ เอ อังกฤษพยายามจะเป็นผู้นำแคมเปญการเหยียดผิวแต่พวกเขากลับทำพฤติกรรมเหยียดวัฒนธรรมซะเองครับโดยที่ไม่สนเลยว่าความหมายของการสร้างชาติสร้างเผ่าพันธุ์ของที่อื่นเนี่ยเป็นยังไงครับคาวานี่อาจจะโดนแบนไปแค่สามเกมนะครับแต่ว่าตามตรง เอฟ เอ อังกฤษเนี่ยเสียชื่อกับเรื่องนี้ไปอีกนานกับการตัดสินใจครั้งนี้ครับ ทิ้งที่ไม่ยุติธรรมของคาวานี่นะครับมาดูเป้าหมายที่แท้จริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกับแต้มที่เรามีโอกาสเก็บได้ในซีซั่นนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าคงเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะทำได้ทั้งหมดนะครับแต่ก็มีสื่อต่างประเทศมาวิเคราะห์ให้เราเห็นกันว่าทีมปีศาจแดงเนี่ยมีโอกาสทำแต้มสูงสุดได้ถึง เก้าสิบเจ็ด คะแนนซึ่งหมายถึงการเอาชนะได้ทุกนัดต่อจากนี้ในลีกครับแน่นอนนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับที่คุณจะเอาชนะทุกนัดต่อจากนี้ผมก็เลยตั้งเป้าว่าถ้าซีซั่นนี้ยูไนเต็ดทำได้ เก้าสิบ แต้มคือต่อจากนี้ทำหลุดมือแค่ เจ็ด แต้มเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เกินตัวไปไหมครับแน่นอนนะครับนี่คือแค่เป้าหมายเท่านั้นไม่ใช่มาตรฐานที่เราต้องทำให้ได้นะครับเพราะเอาเข้าจริงเนี่ยโฟกัสเดียวของเราหลังจากตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ลีกคัพก็อยู่ที่พรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับและเราก็มีสถิติในการเจอทีมเล็กหรือทีมระดับกลางที่ดีมากในซีซั่นนี้คือเราอาจจะทำแต้มหล่นได้บ้างกับทีมใหญ่นะครับแต่ว่าโซชาก็พูดหลังเกมกับฟูลแลมว่า ขอบคุณสำหรับ สาม แต้ม เราจะไปกันต่อที่เกมถัดไป แล้วโซชาก็พูดถึงเกมถัดไป เกมถัดไป อย่าเพิ่งไปคิดถึงแชมป์ครับ มองถึงแค่เกมข้างหน้าก่อน และยูไนเต็ดก็เอาชนะไปได้เรื่อยๆครับ ซึ่งนั่นแหละครับ เวลานี้ยูไนเต็ดกำลังสนุกกับการเอาชนะทุกทีมที่ขวางหน้า ผมย้ำอีกครั้งว่า เก้าสิบ แต้มมันอาจจะดูเกินจริงและยากนะครับ แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายให้สูงเข้าไว้ เราอาจจะรีดศักยภาพตัวเองออกมาให้ดีกว่าที่คิดก็ได้นะครับ เดินไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นด้วยกันครับยูไนเต็ดพวกเราจะไม่หยุดเดิน สนุกกับชัยชนะ สนุกกับการทำประตู สนุกกับการผจญภัย นายจะมีพวกเราคอยยืนเคียงข้าง และสนับสนุนอยู่เสมอ เมื่อวันที่เราประสบความสำเร็จมาถึง เราจะร่วมฉลองด้วยกัน นึกถึงภาพนั้นเอาไว้ครับ และก็สู้เต็มที่ไปด้วยกันนะครับ พวกเรากองทัพปีศาจแดง อย่าลืมนะครับ กิจกรรมดีๆจาก Eastern Grand Palace กับ Voucher ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อแค่ สาม ใบหมดอายุตั้งปีหน้าครับ รับฟรีหมอนรองคอ Mlily ลิขสิทธิ์แท้อย่างเป็นทางการจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้เลยครับที่ เอส ไอ อี จี พี Man U ครับ และถ้าใครอยากพูดคุยกันส่วนตัวเรื่องปีศาจแดงกับผมเองนะครับ ก็สามารถแอดมาได้ที่ไลน์ แอส ไอ นัทดูบอลได้เลยเช่นกันนะครับ ผมรอทุกท่านที่สนุกกับการลุ้นฟุตบอล และอยากจะพูดคุยกันเรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Suzuki Way of Life.